เธอแล้วเธอไม่ขยับเลยเหรอ พี่โชค พี่โชค เอาพี่โชคไปปล่อย โอ้ยจะปล่อยโชคได้ยังไงอะเนาะ เอ้ยแกล้งแมวเล่นนะ แกล้งแมวเล่น โชคก็นิ่งเกินไปนะลูกโชค โชคมีความสุขนะเนี่ย โชค โชค กวางไกวเปไกวเปโชค อุ้ยดูโชคมีความสุขมากเลยอะ โชค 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 โชคโชคชอบแบบนี้เหรอลูก อ่ะหมุนอ่ะหมุนสามร้อยหกสิบองศาอ่ะหมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศาอ่ะหมุน หมุนสามร้อยหกสิบองศา อ้าวเดี๋ยวขาดอากาศหายใจ <laughs> โอ้ยโชค เป็นไงบ้างเช็คอาการ เช็คอาการเป็นไงปกติ ชอบอีกฮะใสใช่เออ เล่นอีกได้ไหมใช่ไหมจะเล่นอีกเหรอ อ่ะเล่นอีกอ่ะ ปิ้ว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 ฮะ ปิ้ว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 ฮะ โอ้ย มันไม่ใช่ตัวเล็กๆนะลูกฮะ หนูอยู่กุมภาหน้าหนูก็ครบปีแล้วไหม กุมภาหน้าหนูน่าจะครบปีแล้วไหมลูก มันมีความสุขจริงๆด้วยเนาะ สงสัยเหรอว่าทำไมมันขยับ ฮะโอ้ยชอบ มีความสุขโอ้ยอืม